เมื่อช่วงค่ำของวันที่ 1 พฤษภาคม สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทราแจ้งว่านักธุรกิจไต้หวันแซ่เซินมีผลตรวจยืนยันติดเชื้อโควิด -19 แต่กลับไม่สามารถติดต่อเจ้าตัวได้ หลังตรวจสอบพบว่าเขาได้บินกลับไต้หวันเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม ด้วยสายการบิน EVA Air เที่ยวบิน BR 212 เมื่อเดินทางเข้าไต้หวันมีอาการเป็นไข้ จึงถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสำนักงานเศรษฐกิจและวัฒนธรรมไทเปประจำประเทศไทย ออกประกาศแจ้งเตือนให้ญาติที่เคยใกล้ชิดนักธุรกิจรายนี้ และผู้โดยสารเที่ยวบินเดียวกัน ควรตรวจหาเชื้อและกักตัวทันที ศูนย์บัญชาการชี้ว่านักธุรกิจรายนี้ขึ้นเครื่องโดยปลอมแปลงใบรับรองผลตรวจโควิดดำเนินการลงโทษปรับนักธุรกิจรายนี้ต่อไป
在里面没有缴交阴性的报告跟伪造阴性的报告有这两份，那有一部分是属于这伪造文书，那这属于在刑事的部分。
หลังการแพร่ระบาดรุนแรงในช่วงที่ผ่านมา รัฐบาลไทยจึงประกาศว่าตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมเป็นต้นไป ผู้ที่เดินทางเข้าประเทศไทยไม่ว่าจะเคยได้รับการฉีดวัคซีนโควิด -19 หรือไม่ก็ตาม ต้องกักตัว 14 วันทั้งหมด วันนี้ไต้หวันพบผู้ป่วยใหม่จากต่างประเทศ 6 ราย มาจาก Indonesia อินเดียไทย
本土还是境外？
และฟิลิปปินส์นอกจากนี้พบผู้ป่วยใหม่จากคลัสเตอร์
对，那目前还没有，规。
也有这个餐饮部，
โรงแรมโนโวเทลเพิ่มอีก 2 รายคนหนึ่งเป็นนักบิน
那也有包括厨房。
ส่วนอีกคนเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน
那我们有专家去现。
ศูนย์บัญชาการเผยแพร่ไทม์ไลน์ของทั้งสอง
因应指引公众集会
เมื่อวันที่ 29 เมษายนเคยเดินทางไปโฮมี่ซอฟบาร์ในเขตจงซาน
偏评估风险及制定相关的防疫应变计划。
และไปร้านอาหารไหเจิงที่ตั้งอยู่บนถนนหมิงเซินตงลู่ณขณะนี้มีผู้ป่วยติดเชื้อโควิด
那换句话说。
-19 จากคลัสเตอร์โรงแรมโนโวเทลรวม 26 ราย ศูนย์บัญชาการคาดว่าต้นตอการติดเชื้อน่าจะเกิดจากนักบินต่างชาติติดเชื้อจากต่างประเทศ เกิดการแพร่ระบาดแบบคลัสเตอร์หลังเข้ากักตัวที่โรงแรมกักโรคในไต้หวัน ดังนั้นจึงมีการตรวจเชื้อสภาพแวดล้อมในโรงแรม และพบผลตรวจเป็นลบทั้งหมด นอกจากนี้สถานการณ์การระบาดในอินเดียยังคงรุนแรงต่อเนื่อง ศูนย์บัญชาการได้ประกาศข้อจำกัดเพิ่มเติม ตั้งแต่วันที่ 4 พฤษภาคมเป็นต้นไป ชาวต่างชาติที่มีประวัติเดินทางไปอินเดียใน 14 วัน ชะลอการเดินทางเข้าไต้หวัน ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ศูนย์บัญชาการได้เผยแพร่ไทม์ไลน์ของผู้ป่วยติดเชื้อจากโรงแรมโนโวเทลอีกราย เคยเดินทางไปห้างคาฟูจงเหอ ทางห้างเร่งทำการฆ่าเชื้อทันที ผู้ป่วยรายนี้ยังเคยขึ้นรถไฟฟ้าสถานีติ่งชี และไปร้านอาหารที่อยู่ใกล้กับตลาดกลางคืนเล่อหวา ทางตลาดกลางคืนเล่อหวาจึงรีบดำเนินการจำกัดจำนวนคนเข้าออกตลาดให้น้อยกว่า 1,000 คน ทางด้านโรงเรียนประถมหยงผิงที่อยู่บริเวณใกล้เคียงก็ได้ประกาศยกเลิกงานโรงเรียนที่จะจัดขึ้นในวันที่ 8 พฤษภาคม และตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปห้ามประชาชนเข้าเขตโรงเรียนชั่วคราว ชายสองคนวิ่งออกจากร้านอาหารอย่างร้อนรน แล้วได้สาดแมลงสาบในถุงลงบนเคาน์เตอร์และทางเดิน ชั่วพริบตาแมลงสาบนับพันตัววิ่งไปมาเต็มพื้น เกิดเหตุโกลาหลและชวนขนหัวลุก เหตุเกิดเมื่อคืนวานนี้ทีมอาสาสมัครตำรวจว่อหลงเขตต้าอันกรุงไทเป ได้จัดงานเลี้ยงพิธีส่งมอบที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในเขตจงซาน ซึ่งมีนายเฉินจาชัง ผู้บัญชาการกองบัญชาการสถานีตำรวจกรุงไทเป รวมทั้งสสในกรุงไทเป นครนิวไทเปหลายท่านเข้าร่วมงาน แต่กลับพบคนสาดแมลงสาบในร้านอาหาร หลังเกิดเหตุผู้ต้องสงสัยขับรถหลบหนี แต่ทางตำรวจชี้ว่ามีเบาะแสผู้ต้องสงสัย 5 ราย มีความเป็นไปได้ว่าอาจมีการวางแผนล่วงหน้า เมื่อกลับไปที่จุดเกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ทำความสะอาดจากกองอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมกรุงไทเป ได้ทำความสะอาดฆ่าเชื้อบริเวณรอบนอกร้านอาหาร เมื่อเดินเข้าไปในร้าน ยังคงพบซากแมลงสาบตามทางเดิน นายเฉินจาชังผู้บัญชาการกองบัญชาการสถานีตำรวจกรุงไทเป ประณามพฤติกรรมของผู้กระทำผิดอย่างรุนแรง ทางด้านนายกรัฐมนตรีซูเจิงชางชี้ว่า ไม่ว่าผู้กระทำความผิดจะมีเป้าหมายเป็นร้านอาหารหรือตำรวจ จะต้องดำเนินการให้ถึงที่สุด ทางตำรวจได้จัดตั้งหน่วยเฉพาะกิจเพื่อตรวจสอบหาสาเหตุการก่อเหตุครั้งนี้ ว่าจะมีส่วนเกี่ยวพันกับแก๊งมาเฟียหรือไม่ และจะดำเนินคดีในข้อหาข่มขู่ ภาคเหนืออากาศแจ่มใส แต่สัปดาห์นี้จะมีแนวปะทะอากาศเคลื่อนที่เข้าใกล้ไต้หวัน 2 ระลอก มีโอกาสฝนตกทั่วไต้หวัน ซึ่งแนวปะทะอากาศระลอกแรกของปีนี้จะเคลื่อนเข้ามาในวันพุธที่ 5 พฤษภาคม แต่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาไต้หวันชี้ว่า นอกจากที่เกาะมาจู่และบางพื้นที่ฝั่งตะวันออก จะมีฝนตกหนักแล้ว พื้นที่อื่นๆมีปริมาณน้ำฝนไม่มาก บรรเทาสถานการณ์ภัยแล้งได้ไม่มากแนวปะทะอากาศระลอกแรกเคลื่อนผ่านไต้หวันอย่างรวดเร็ว พื้นที่ส่วนใหญ่กลับมามีเมฆมาก ท้องฟ้าแจ่มใส จากนั้นสุดสัปดาห์นี้จะพบแนวปะทะอากาศระลอกที่ 2 แต่ปริมาณน้ำฝนก็ยังคงค่อนข้างน้อย อย่างน้อยต้องรอหลังวันที่ 20 พฤษภาคม จึงจะมีฝนตกที่มีปริมาณมากพอ ที่จะช่วยแก้ไขปัญหาภัยแล้งในไต้หวันได้กรมอุตุเตือนอิทธิพลของแนวปะทะอากาศจะเกิดลมกระโชกแรงบริเวณคาบสมุทรเหินชวน และพื้นที่โล่งริมชายฝั่งทะเลตะวันออกเฉียงเหนือ กิจกรรมริมชายหาดต้องระวังความปลอดภัย